อืมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ตอนช่วงสายๆเลยนะครับแต่วันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวตั้งกล้องกัน ตั้งเย็นนิดนึง โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอ่า เบอร์แล้วนะครับสำหรับเคลือบในช่วงเช้านะครับวันนี้สำหรับ BMW Series เจ็ดสามศูนย์ คันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะครับการเคลือบแก้วก็จะมีทั้งหมดสี่เบอร์นะครับวันนี้เมื่อวานเบอร์หนึ่งเริ่มไปแล้วหลังจากที่เราเตรียมผิวกันอย่างยิ่งยวดแล้วก็เคลือบกันอย่างเต็มที่แล้วก็อบในห้องอบอินฟราเรดด้านนอกทั้งคืนเลยมาช่วงเช้านะครับเตรียมงานเก็บงานน้อยนะฮะแล้วก็มาเริ่มเคลือบเบอร์แรกเบอร์ที่สองเบอร์ที่สองของวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกแต่พรุ่งวันนี้จะมีทั้งหมดสองเบอร์เบอร์เบอร์นี้แล้วก็เดี๋ยวอีกเบอร์หนึ่งในช่วงบ่ายๆนะครับซึ่งคันนี้ต้องหนาแค่ไหนถึงเราจะพอใจนะครับหนาจนกว่าน้ำยาจะลงไปที่ผิวไม่ได้อะมันจะมีน้ำยาทั้งหมดสามตัวที่ร้านผมนะติดสำหรับเบอร์ Super Coat นะก็อันนี้เป็นเบอร์ที่สองแล้วนะครับหลังจากที่ลงทั้งหมดสามตัวแล้ว ก็จะลงได้อีกแค่เบอร์เดียวคือเบอร์ top coat เท่านั้นจะถึงจะเรื่องของความความเงาความสวย ความ เรียบร้อยเท่านั้นอันนี้พามาดูรอบๆคันก่อนคงไม่ต้องดูอะไรเยอะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกเลยนะครับแล้วก็ พร้อมๆกันไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับไปดูกล้องหน้านิดนึงนะครับเพื่อเห็นความเงาในห้องนะเงาจริงจังเงาจริงๆนะรอย ขี้นกรอยหยดน้ำก่อนหน้านี้ก็หายเกลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ถ้าไม่สุดเนี่ยเรา ไม่เคลือบแน่นอนทุกคนจะรู้จักร้านเราดีแต่ว่าในส่วนนี้เดี๋ยวเราต้องไปเก็บงานกันด้านนอกอีกนะครับจะเห็นรอยน้ำยาเล็กๆน้อยๆซึ่งรอยน้ำยาพวกนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยจะลงอีกหนึ่งเบอร์นะครับรอยน้ำยาเหล่านี้ก็จะหายเกลี้ยงเลยนี่เป็นกระบวนการของน้ำยาตัวนี้น้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาตัวที่ มีไว้สำหรับ ทำรถ ที่ต้องการการดูแลรักษาที่มากกว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่ต้องการนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรา กำลังจะพาเจ้า BMW เจ็ดสามศูนย์ คันนี้นะครับออกไป เตรียม ผิว ดูงานก่อนที่เราจะพาไปอบกันนะครับเพราะนั้น โอเค พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ กระจังหน้าสังเกตนะเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวทางทีมงานสตาร์ทให้ดูนะไอ้ตรง grille เนี่ยไอ้ตรงกริดตรงเนี้ยนะครับมันจะพับลงไปตอนสตาร์ทอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับมีอะไรให้ดูเฉยๆหนึ่งรีวิวเล็กๆน้อยๆนะสำหรับ บี เอ็ม นะฮะสังเกตนะเดี๋ยวตรงจมูกเนี่ยมันจะตันๆนึบมันจะพับ นะครับนี่นะครับช่องช่องอากาศตรงนี้มันจะเปิดขึ้นนะเพื่อรับอากาศเข้ามา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับจะเป็นซีรีส์ห้าก็เป็นแล้วนะซีรีส์ห้าก็เป็นแล้วนะครับ ซีรีส์ห้าก็เป็นแล้วตัวนี้เป็นตัวที่มีค่อนข้างยาวนะครับเห็นปะถ้าดูจริงๆคือยาวมากนะก็คือ ก็รหัสของเขาคือ แอล ดี ก็คือตัว Long Wheelbase แล้วก็เป็นดีเซลนั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่เหมาะกับสำหรับผู้บริหารนะครับจริงๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถที่ขับแล้วนิ่มมากด้วยนะบอกไว้ก่อนผมเคยขับคันนี้นะครับไปซ่อมล้อแม็กให้กับทางผู้บริหารท่านหนึ่งโอ้โห นิ่มอ่ะบอกเลย ขับแล้วแล้วดูธรรมะทแมงขับง่ายด้วยนะเห็นมันยาวๆอย่างเงี้ย เหมือนขับรถซีรีส์ห้าเลยนะครับขับง่ายขึ้นเยอะนะครับกับ <coughs> กับรถ รถปีใหม่ๆนะรถใหญ่ๆไม่ได้ขับยากเหมือนรถสมัยก่อนนะครับแล้วก็วงลงวงเลี้ยวนี่คือแบบบอกเลยว่าแคบกว่ากระบะอีก แล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวออกมาดูข้างนอกสวยงามมากไฟหน้าสวยงามมากนะครับ นี่เวลาปิดเวลาจอดเขาก็จะปิดเข้าไป ดูเรียบร้อยมากนะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างรถนะที่มันเลยเนี่ย มันข้างข้างหลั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 งจมูกเนี่ยหลังกริลตัวเนี้ยมันเป็นตัวเอ่อแผงแผงหม้อน้ำแผงแอร์บางทีเจอน้ำแรงดันสูงๆให้พวกนี้ก็เอ่อเขาเรียกว่าใบล้มอันนี้ดีเลยปิดเลยไม่ต้องโดนน้ำไม่ได้มีทางโดนแน่นอนถ้าใบล้มก็จะล้มจากตอนที่วิ่งโดนโดนนั่นแหละ วันนี้จะบอกว่าพระอาทิตย์ตรงกดเลยนะ ข้างบนข้างบนเห็นมองในกล้องเนี่ย พระอาทิตย์เห็นเป็นวงเลย วงใหญ่ๆเลย เห็นเป็นลุงเลยเห็นปะเห็นขอบลุงเลยเห็นปะ พระอาทิตย์ตรงกดไม่อยากไม่อยากหันไปมองข้างบนเลย นะครับช่วงนี้นะครับอากาศค่อนข้างร้อนดูแลสุขภาพนิดนึงนะอยู่ในห้องแอร์ก่อนจะออกมาก็เตรียมใจนะครับเตรียมใจเตรียมตัวนิดนึงก่อนจะออกมานอกร้อนจริงๆนะฮะ แต่ก็ดีนะ ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่เลยช่วงนี้นะครับสำหรับ การเตรียมผิวการเคลือบแก้วอย่างของเรานี่ก็ดีนะคือทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับถ้าตัวมีฝนบ่อยๆหน่อยก็จะส่งงานลูกค้าได้ช้าทำงานได้ไม่เต็มเวลานะครับ อันนี้อย่างคันนี้ คันนี้ได้เบอร์ได้เคลือบเบอร์ที่สามวันนี้แน่นอนนะครับ อืม สวยจริงๆนะครับ เอาดูชัดๆนะครับ ทุกๆคนเลยทีเดียว นี่สำหรับคันนี้นะฮะอ่าหลายคนที่เข้ามาเพิ่งมาดูนะครับก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ดนะครับสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะฮะคันนี้มาเคลือบแก้วในสเต็ป Super Coat นะครับก็เป็นการเคลือบรอบที่สองแล้วหลังจากการที่เตรียมผิวมาสักพักหนึ่งคันนี้ไม่ได้ออกใหม่ป้ายออกใหม่ป้ายแดงมาแต่ว่าไม่ได้เข้ามาเลยนะครับก็ใช้อยู่ประมาณเดือนครึ่งนะครับก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานเล็กน้อยไม่เยอะมากนะครับแต่ก็ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมผิวที่มากกว่านะครับหลายๆคนจะถามนะว่าเตรียมผิว แตกต่างกันไหมนะครับนี่สังเกตมันเห็น metallic นะเห็นจุด metallic เม็ด metallic ข้างในผิวเลย แล้วก็ในส่วนของน้ำยาเคลือบแก้วสมัยนี้นะที่เป็นโครงสร้างเซรามิกนะครับจะทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นนะครับก็จะเกิดรอยได้ยากขึ้นการใช้งานก็จะ ง่ายขึ้นดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่เกาเคลือบแก้วไปแล้วก็ดีครับข้อดีของการเตรียมเคลือบแก้วก่อนกับเคลือบแก้วหลังมีอยู่นะครับก็ถ้าใครที่มีโอกาสมีเวลาพอแล้วก็มาเคลือบแก้วก่อนเลยก่อนที่เราจะไปใช้รถกันสบายใจได้แล้วก็ได้รับการดูแลจากร้านนั้นได้อย่างเต็มที่นะครับมีปัญหาทันท่วงทีนะครับในส่วนตรงนี้หลายๆคนจะพบนะหลังไอ้ตรงเนี้ยของ บี เอ็ม หรือว่ารถรถทั่วไปที่มีเป็นแอ่งเนี่ยเวลาโดนน้ำมันจะเป็นหยดน้ำบริเวณนี้บริเวณนี้แนะนำให้เอามือเอาผ้าเช็ดก่อนเลยก่อนที่เราจะ บนบนฝากระโปรงตรงฝั่งนี้มีรอยน้ำยาอยู่ เห็นไหมเห็นนะ โอเคพอดีอย่างเงี้ยถ้าผมเห็นงานผมก็จะพูดเลยนะครับ อันนี้ติดฟิล์มวีคูคาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ไปติดฟิล์มวีคูไม่ติดไม่ไปไปคือเอารถออกมาติดฟิล์มไปแล้วรอบคันแต่ว่าบนหลังคาตันรู้เขาไม่ได้ติดมาให้ครับทางท่านลูกค้าก็ขอเพิ่ม ในส่วนของการติดฟิล์มวีคูข้างบนหลังคาได้เลยนะครับก็หลังคาตันรูอย่างเดียวอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับอันนี้บอกเลยตัว วี เค หนึ่งศูนย์ นะฮะ ก็ ช่วยได้เยอะบอกเลยว่าโคตรร้อนเลยนะตอนรถลูกค้าวิ่งเข้ามานี่หลังคาร้อนมากนะครับ หายติดฟิล์มไปแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าชัวร์แล้วเข้าได้เลยนะ มองในมุมนี้โคตรเงาเลยนะครับนี่ผมเห็นนะ เงามากๆนะ ยาวด้วยอ่ะรถยาวมากๆตอนนี้อยู่หน้าร้าน อาร์ พี เอ็ม นะครับตอนนี้ รวมพร้อมกันหลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำอะไรนะครับตอนนี้มิกกี้นะครับอยู่กับรถ BMW Series เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะฮะกำลังจะเข้าห้องอบอินฟราเรดกันนะบัดนี้นะครับแล้วก็นี่ครับ ห้องอบอินฟราเรดของเรานะก็จะอยู่ริมถนนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะมองเห็นนะว่า ในช่วงค่ำคืนหรือช่วงเย็นๆก็จะมีการอบอินฟราเรดกันทุกๆวันนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ท่านเจ้าของรถทุกๆท่านด้วยที่ไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับมา เลือกติด เคลือบแก้วกับเรานะครับ ค่อนข้างยาวเล็กๆน้อยนะเวลาเข้าเนี่ยจะต้องกะระยะนิดนึง แล้วก็ห้องเราก็สามารถนะครับสามารถสามารถบรรจุรถได้ยาวถึง เจ็ดเมตรนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมาก โอเค เรียบร้อยเข้าไปอีกเข้าไปอีก โอเคพอ นี่ครับ ตัวอินฟราเรดก็จะสามารถขยับเขยื้อนนะครับทั้งความสูงและความต่ำได้แล้วก็ขนาด ปรับความ ความยาวของตัวรถได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวรถคันนี้ค่อนข้างยาวนะก็จะสามารถปรับให้ได้ขนาดที่ต้องการได้โดยที่ไม่ต้องขยับเขยื้อนนะครับอินฟราเรดแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าการขยับเขยื้อนอินฟราเรดเนี่ยเมื่อก่อนคือตัวเราก็มีนะเคยมีผมเคยมีแบบตัวแท่น ที่เอาไว้เลื่อนตามรถนะก็เสียวนิดนึงนะเพราะว่า อินฟราเรด แขนยาวๆใหญ่ๆนะหนักมากนะบอกไว้ก่อน คือสิ่งที่กลัวที่สุดคือการล้มใส่รถหรือว่าเข็นไม่โดนรถนี่ก็คือเสียวแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็ปลอดภัยนะครับระยะปลอดภัยด้วยระยะนี่หลายคนคงสงสัยนะครับระยะประมาณทางดูที่รถประมาณเมตรห้าสิบนะครับพอดีพอดีเลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิที่ตัวรถที่เวลาอินฟราเรดไปแตะที่ตัวผิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า องศาไม่เกินจากนี้เป็นอุณหภูมิที่เอาไว้สำหรับการเซ็ตรถ จริงๆนะครับหลายๆคนคงสงสัยว่าอุณหภูมินี้มันจะทำให้รถมีปัญหาไหมไม่มีนะครับจะบอกไว้เลยว่าทุกๆวันที่คุณใช้รถอ่ะ คุณ เจอกับอุณหภูมินี้ตลอดอยู่แล้วนะครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า องศาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาถ้าถ้าใครที่มีโอกาสนะครับเอา เครื่องวัดอุณหภูมินะครับไปวัดบนท้องถนนดูเลยนะครับ อุณหภูมิประมาณนี้เลยหกสิบห้าองศานะครับเพราะนั้นตัวรถเราก็โดนพอๆกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะมิกกี้ต้องขอลา ออกไปก่อนโอ้โห ร้อนจริงๆข้างนอกนี่เย็นกว่าเลยแต่ข้างนอกสักพักก็ร้อนแล้วโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมทำงานต่อก่อนสวัสดีจ้ะ